อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้อยู่กับเกมกลุ่มทรัพย์แห่งแอสเทคนะครับผมอยู่กับสล็อตอาจารย์คงหรืออาจารย์คงสล็อตนั่นเองนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้คงด้วยนะ ก่อนที่จะเข้าเกมกันนะครับผมโอเคไปเลยนะฮะ โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะเล่นแล้วก็ขอตั้งนะโมก่อนนะนะโมนะโมตั้งนะโมนั้นมันโก้จริงๆตั้งนะโมนั้นมันโก้จริงๆตื่นตอนเช้าบิณฑบาตปบยนยัดนั่งไก่และไก่บิณฑบาตโดยมอเตอร์ไซค์บิดจนวินไม่สะใจโอ้โห ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยที่แล้วก็ลุกกินเพลเก็บมาหมาไว้กินตอนเย็นดึกๆก็เล่นอาเย็นตาโฟ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาภะหุงหมุหมะพะวันโตสะพะมังคลา โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะ อ่า เราเกลือไปสามรอบสามวันติด วันนี้เราจะมาเล่นเกมแห่งเอฟเทคเพื่อจะเอาเงินนะครับผมเราจะไม่ต้องเกลือเราจะไม่เกลือฮะเราเล่น bet ยี่สิบไปก่อนแล้วกันเบาๆฮะ ยี่สิบไม่เบาแล้วเหรอไม่รู้ฮะเรามาลองดูกันนะ มาปุ๊บ scatter ก็ห้าตัวเลยนะ มาครับขอเยอะๆขอเยอะๆขอกำไรเยอะๆโอเคตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับผมตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะ เราก็ยังไม่ต้องเศร้าอะไรมากครับผมรอดูไปเรื่อยๆ โอเคยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอเคตัวเคแถวหนึ่งไม่เข้าฮะเศร้ามากเมื่อกี้ โอ้โหไม่มีอะไรเข้าเลยนะ ไม่เป็นไรครับผม อ่ายังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร ก็ยังไม่เป็นไรอยู่ดี ก็ยังไม่เป็นไรอยู่ดี โอเคเพิ่งเข้านะ หมุนไปหลายรอบละเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้แล้วเข้ารอบเดียวด้วยได้มาแปดบาทครับผมโอเค กำไรอย่างตึงอ่ะได้มาตั้งแปดบาทเลย ไม่เป็นไรครับก็แค่ bet ยี่สิบบาทเองนะได้มาแปดแปดบาทก็โอเคก็ต้องเยอะหน่อยก็ดีกว่าไม่เข้าเนาะ โอเคสามสิบไปเลยหนึ่งพันห้าร้อยฮะ scatter สี่ตัวนะมาดูกันนะ เอาขอตังมานะครับผมรอบนี้นะวันนี้ขอตังหน่อยละกันเนาะ วันนี้เอาตังค์ให้หน่อยละกันนะวันนี้ก็ อย่าได้เกลือเหมือนสามวันที่แล้วเลยนะว่าละ ขอจริงๆเลยขอกำไรด้วยเถอะ โอ้โหยังไม่ได้อะไรเลย โอ้โอเคเดี๋ยวตัวเคมาอยู่ครับผมสิบแถวหนึ่งมาอาเคสวยมาก เอแถวหนึ่ง เออ โอ้โห มาหน่อยมาหน่อยอ่าโอ้โหยังไม่มีอะไรเลย โอ้ตัววายไปไหนตรงนั้นน่ะไม่มาแถวสองอ่ะ โอ้โหรอบสุดท้ายแล้วนะ อ่าสิบแถวสองไปเข้ามาเลย เออเปลี่ยนเป็นเลขสิบเปลี่ยนเป็นเลขสิบเปลี่ยนเป็นเลขสิบตัวเจ เพื่อ โอ้โห bet ยี่สิบแล้วกันนะ มาดูอีกรอบ bet ยี่สิบ มานี่อยากได้เกลืออะไร scatter ห้าตัวเหมือนเดิมฮะ เหมือนรอบรอบแรก มา bet ยี่สิบของข้า ทำตังให้ข้าด้วย สวย มาอีกอ่าดูดีดูดี โอ้สวยงามมาก แต่แค่น่าเสียดายตรงตัวคูณน้อยไปนิดนึงแต่ก็เขาดีอยู่เขาดีอยู่ขอให้เข้าแบบเมื่อกี้ไปเรื่อยๆนะ ขอให้เข้าแบบเมื่อกี้ต่อไปเรื่อยๆนะ เอ้ย โอ้โห โอ้คิวแถวสอง หน้าโมงแถวสาม เออตัววายมาก็ยังไม่เข้าเลยหน้าเขียวแถวหนึ่งก็ไม่มา โหหน้าเขียวแถวหนึ่ง ให้หน่อยมาให้หน่อยมาให้หน่อย โอ้โห โอ้อะไรของมันวะ โอ้ยังไม่เข้าเลยครับผมเข้ารอบแรกเข้าเข้าโอ้โหหน้าหน้าฟ้าแถวหนึ่งหน้าฟ้าแถวหนึ่งว่ายละสวย นั่นแหละดี คิวแถวสามเออถ้าเปลี่ยนเป็นคิวแถวสามด้วยจะดีมากเลย โอเคอย่างน้อยตอนนี้ก็ไม่เกลือวะ ตอนนี้ได้กำไรแปดร้อยโอเค โอเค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  ฮะ bet ยี่สิบอีกรอบแล้วกันมา มาครับ กดอีก เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะเล่นต่อไปเรื่อยๆยังไม่หยุดยั้งแล้วเราก็จะเจ็บรอบอีกรอบนึง คงจะไม่ยอม เออคงจะไม่ยอม นั่นแหละ เออได้อยู่เจแถวหนึ่งไป เออนั่นแหละเจแถวหนึ่งไม่ก็หน้าฟ้าแถวหนึ่งสวย เข้ามาอีกอ่าสวยงามฮะเคเปลี่ยนเป็นตัวเคเปลี่ยนเป็นตัวเคหน้าฟ้าแถวหนึ่งหน้าฟ้าแถวหนึ่งไม่มาถ้าเปลี่ยนเป็นตัวเคนะ เฮ้ย มาหน่อยมาหน่อยมา นั่นแหละครับผม เปลี่ยนเป็นอะไรดีๆหน่อย โหเขียนได้คนตีนมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้เราได้กำไรมาสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทแต่ถ้าเราได้หนึ่งหมื่นก็ดีใจแบบกลับมาหนึ่งหมื่นอะโอ้โหเจทั้งหนึ่ง น่าเจ็บใจจังเลยโอ้ย โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เบ็ดสิบบาทแล้วกันรอบนี้ มา โอเค มาครับมาครับ มาอ่าสิบสองบาทโอเค อ่ายังเข้าอยู่ยังดูดี โอเคโอเคแถวสามไม่เข้านะ อืม มาหน่อย เออ ตอนนี้ก็เกลืออีกรอบ เอา bet bet อ่า bet สามสิบก็ได้มาลองมาดู bet สามสิบ การพนันจะมีความเสี่ยง เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าตอนไหนบ้างงั้นเราก็ต้องเสี่ยงไปเรื่อยๆ ตึ๊ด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 โอเค อ่า โอเคครับผมสิบแปดบาทดูดีดูดีอยู่ โหหน้าแดงเปลี่ยนเป็นหน้าแดงนี่เข้ายากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหแต่เราอีกห้ารอบเองไม่เป็นไรยังมีหวัง เออ อืม อะไรวะนะ อ่าโอเคสามสิบหกบาทครับผม หน้าฟ้าเท่าหนึ่งเออหน้าฟ้าเท่าหนึ่ง หน้าฟ้าไปไหนวะ โอ้โหตัวคิวแถวสาม โอ้ย เป็ดยี่สิบไป Scatter ห้าตัว bet ยี่สิบ มัน bet ห้าเอ้ยเป็นมัน bet ยี่สิบ bet ยี่สิบดิมัน bet ยี่สิบจะดีสุดนะตอนเนี้ย เหมือน bet ยี่สิบดูดีสุด โอเคเปลี่ยนเป็นเลขสิบ อ่า โอ้โห อืม โอ้โห มาหน่อย โอ้ยอีกเจ็ดรอบ โอเค เออนั่นแหละ อ่าสวยครับหน้าหน้าฟ้าแถวหนึ่งหน้าฟ้าไปไหน หน้าฟ้าไปไหน โอเค อ่า เออเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย เออจะเข้ายังไงของมึงวะเนี่ย เข้ามาโอ้ได้อยู่ได้อยู่ขอสิบแถวสามเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เข้าหน้าเขียวสวย โอ้ชิบหายละสิบแถวสามอ่า จะให้สิบไปแถวสามไม่สักสิบไปแถวหนึ่งเออนั่นแหละดูดีดูดี เอมาแถวหนึ่งเอมาแถวหนึ่งเอไปแถวหนึ่งโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เอางี้ละกันนะ เอาหนึ่งหมื่นคืนมาก่อน ตอนที่วางแผนเอาหนึ่งหมื่นกูคืนมาก่อนอ่า คิวแถวหนึ่งคิวแถวหนึ่ง คิวคิวสวยสวยนั่นแหละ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  เข้าโอ้ย ท้อว่ะท้อว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อตอนนี้นะ อย่าเพิ่งท้อตอนนี้นะคนเรายังมีหวังนะ โอ้ยเกมจบละ อะไรของมันวะนะ ไปเอ้ยกดผิดโอเคไม่เป็นไรหรอก มา bet ห้า bet สิบบาท ดูซิจะดูดีไหม ห้าร้อยเลยนะ bet สิบบาทห้าร้อยเลยนะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มาเยอะๆขอเยอะๆ โอ้ยร้องไห้ ร้องไห้แล้วครับ เออ โอเคแปดบาท เงินรางวัลรวมแปดบาทโอ้โห อ่าฮะ โอ้ย ไม่รู้ว่าคงตอนนี้คงเกาหัวเป็นไม่รู้กี่รอบแล้วแต่แบบคงไม่ไหวแล้วนะ ไปเลยเบ็ดสามสิบ โอเคเงินรางวัลสิบแปดบาท มาหน่อยมาหน่อยเออหน้าแดงเข้าสวยมาก แต่ถึงตอนที่โอ้ย โอ้คงเริ่มไม่ไหวละหน้าแดงเข้าสวยมากแต่ถึงมันจะเข้าตอนที่เรายังไม่มีอะไรกันเถอะ แต่อย่างน้อยมันก็เข้าให้เราอะ หน้าสวยมาก หน้าเขียวถ้าหน้าเขียวถ้าเข้าแถวสองนะบอกเลยว่าเข้าหนักแน่นอนน่ะ ตัวคิวเข้ามาอยู่เปลี่ยนเป็นตัวเจได้ไหมหน้าเขียวเหรอโอ้ เออ ไม่เป็นไรเรายังไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค อาย เราจะยังไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งนั้น ไปเลยสองพัน มันจะที่สองพันนี่จะดูดีไหมต้องดูดีแล้วล่ะ สองพันนี่ต้องดูดีแล้ว มาครับ เรายังจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่เลิกละ เออมาหน่อยครับตัวฟ้าหน้าฟ้าสวย นั่นแหละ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  เข้ามาเข้ามาอ่าสวยงามมากโอ้ยสวยสวย อีกไหมโอ้ยเสียดายสิบแถวสามไม่เข้า โอเคอีกนี้เราจะได้ทุนคืนละ อีกหกสิบหกบาทหรือเปล่าใช่ใช่หกสิบหกบาท นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยงามมากทุนคืนละเดี๋ยวขอขอขอกำไรหนักๆทีนี้ขอกำไรหนักๆเลย ขอกำไรหนักๆอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้าอีกตั้งห้ารอบ มาครับมาครับตอนนี้กำไรหนักๆแล้วจังหวะนี้โอ้โหสิบแถวสองไม่เข้าหน้าฟ้าเอ้ยหน้าเขียวแถวสามไม่เข้านะ แม่สักอย่างเข้ามาโอ้ยสิบแถวสอง โอ้ชิตรอบสุดท้ายแล้วนะ เอาแค่ทุนคืนให้กูจริงๆเหรอขอกำไรหน่อยไม่ได้เหรอ ห้าสิบ ไปมาลองห้าสิบกัน ไปคัตเตอร์สี่ตัวนะ มาครับมาครับ มาลุ้นดูมาลุ้นดู มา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  เออโอเคสิบบาท เออ ไม่ไหวแล้ว อ่าหกสิบบาท อ่าวายมาโอเค เข้าอีกเข้าต่อเข้าต่อเข้าต่อยาวๆสวยสวยสวย ยังได้อีกยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้โห ทำไมมันไม่เข้าสักทีวะ ก็คงไม่ไหวแล้วนะคง ขอขอขอหนึ่งหมื่นคืน ได้ไปกดเบ็ดยี่สิบแล้วกัน มา scatter สี่ตัว มาครับ โหหน้าเขียวเท่าหนึ่ง สวยมากมันสวยมากแต่มันคูณน้อยโอ้โห คิวเท่าหนึ่งคิวเท่าหนึ่ง โอ้ย เออ กำไรอ่ะอยู่ไหน กำไรอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดความสุขอยู่ที่ใด โอ้ย shit here we go again ถ้าตอนนี้เกลือนะผมจะใช้วิธีสุดท้ายแล้วนะ มันเป็น ถ้าตอนนี้เกลือผมใช้วิธีสุดท้ายจริงๆนะ มันเป็นวิธีที่ ไม่อยากจะใช้สุดๆแล้วอะ มันเสี่ยงมากเลย แต่ว่ามันคือหนทางเดียวที่ทำให้เรา มา scatter ห้าตัวด้วยมา ขอร้องล่ะ เจ้าชายสิทธัตถะช่วยลูกด้วย สวย หน้าเขียวแถวสองมาสิบโอเค โอ้โห อือหือ หน้าฟ้าสวยมากสองพันห้าร้อยโอเค โอเคโอเคโอเคนั่นแหละเจ็ดร้อยยี่สิบ ทำอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังยังเหลือตั้งเจ็ดรอบยังเหลือตั้งเจ็ดรอบยังเหลือตั้งเจ็ดรอบนะทุกคนนะ ยังเหลือตั้งเจ็ดรอบนะโอ้ยหน้าเขียวเท่าหนึ่งไม่เข้าอ่ะ ไม่เป็นไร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  อ่าเอมา เปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างวะเนี่ยโอ้โห แม่อีกสามรอบมีมีหวังอยู่เคสวยฮะ อ่าตัวเจโอ้โหโอ้โอ้เอออีกนิดเดียวขอร้องละ โอ้โห โอ้ย อีกได้อีกหนึ่งรอบได้อีกรอบหนึ่งอยู่ ได้อีกรอบหนึ่งอยู่ ได้อีกรอบหนึ่งอยู่ เอามา ขอทุนคืนก็ยังดี โอ้ไม่นะ สวย พันสาม หืมน่าเสียดายคูณน้อยไปหน่อยไม่เป็นไรเออยังได้อยู่ ยังได้อยู่ตัวเจมาโอเคยังได้อยู่หน้าเขียวเท่าหนึ่งหน้าเขียวเท่าหนึ่งโอ้โอ้ตัวคิวมาโอเคสวย เออเคเท่าหนึ่งหน้าเขียวเท่าหนึ่งสักอย่างสวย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  เคเท่าหนึ่งเคเท่าหนึ่งเคเท่าหนึ่ง โอเคสวยมากครับผมสิบแถวสองสิบแถวสาม อ่ะไม่เป็นไรงั้นคูณสิบสี่ละอีกเก้ารอบ เหลืออีกเก้ารอบ โอ้โหตัวเจแถวสองไม่มานะเศร้านิดนึง โอ้ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย scatter มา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  scatter โอ้ไม่เข้าโอ้ยหน้าเขียวก็ไม่เข้าแถวหนึ่งไม่เป็นไรปลอบใจหน่อยเหรอ โอ้ย เข้ามาหน่อยครับผมอะไรก็ได้อะไรก็ได้เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยนะโอ้โห โอ้โหสักอย่างสักอย่างสักอย่าง สวย เออ สุดยอด ขอหน้าถ้าถ้าหน้าทองเข้าแถวหนึ่งนะเอ้ย เออ เจ็ดสิบ เอ่อโคตรฝืนอะไม่ไหวจริงๆ มันจะไม่แตกให้เราเลยเหรอครับสัปดาห์นี้ มามามาหน่อยมาหน่อยเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบ เคแถวสามเคแถวสามสวย สวยมาก โอ้โห โอ้โห มาหน่อยครับมาหน่อย น่าเศร้าจังเลย นั่นแหละนั่นแหละยังได้อยู่ครับผมยังได้อยู่อีกอีกสี่รอบยังพอมีหวังอยู่ครับผม เออจะเป่าคาถาต้นคลิปมหาอะไรไอ้เหี้ยยังค่อยมันก็ไม่เข้าให้เรา โอเคสี่ สอง สำหรับวันนี้นะคงขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ก็เป็นวันที่เกลืออีกรอบอีกเช่นเคยนะสัปดาห์นี้จะเกลือทุกวันไม่ได้ โอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบาย
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน